Não tenho assunto, mas tô à sua espera. Ai, meu Deus, alguém se
ครับผม สวัสดีครับ ก็เสร็จแล้วนะครับกับตัวสูงยางบางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นแม็ก5รูนะครับ ก็เป็น N5 RSR นะครับ โลโก้แดงนะครับ นี่ล้อก็เป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับในส่วนของยางนะครับ ยางคันนี้เลือกใช้เป็นคาสิโนนะครับ ข้างหน้านะครับ275 40นะครับนี่ก็จะหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็น305นะครับ30นะครับไอ้35นะครับ หลัง305 35เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าก่อนนะข้างหน้าเนี่ยเป็นโช้คเดิมนะครับโช้คเดิมสตัดปรับเกลียวนะครับ ข้างหน้าก็จัดทรง5หลวมๆนะครับ ประมาณนี้5หลวมๆหรือ6นิ้วนะครับก็มีตัวแก้ล้อแบะนะครับ แก้ล้อแบะเป็นของ MSR นะก็ข้างหน้าก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นโช้คเดิมนะครับโช้คเดิมข้างหลัง เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนะครับนี่ครับล้อหลังก็จะเป็นตัวนี้นะครับหล่อๆเลยไง9ครึ่ง10ครึ่งนะครับ สายทางนะข้างหลังนะครับ ก็ทำการย้ายแหนบนะครับ ย้ายแหนบจากตรงนะครับย้ายแหนบลงมาคันนี้ก็เลือกใช้เป็นเต้า CNC นะครับ เต้า CNC เนี่ยครับโลโก้แล้วก็โช้คหลังนะครับ ก็เป็นตัวมาเวลนะครับ แกน16ปรับ9ระดับนะครับ แล้วก็อันนี้สเต็ปตัวเตี้ยเลยนะครับ ก็เลาะกันกระแทกเลาะไอ้เต้าเดิมนะครับ ใส่กันกระแทกตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งโช้คจบด้วยโช้คมาเวลนะครับแล้วก็มีแก้เพลากลางนะครับช่วงล่างอันนี้ก็ต้องประมาณนี้นะครับหล่อๆจบนะครับ ครบที่เดียวนะ ข้างหลังนะครับ จัดทรงมาอยู่ประมาณ4นิ้วสอดนะครับ นี่4นิ้วครับนิดนึงนะครับเป็นไงหล่อๆเฟี้ยวๆนะครับ จริงคันนี้จะเอาปิดท้ายด้วยนะครับ แต่ว่าของหมดนะ โอ้พลาดเลย ก็จองไว้นะครับ เดี๋ยวมาจัดใหม่นะฮะดูรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อยากรอสกิดเข้ามานะครับล้นก็ล้อก็จะล้นประมาณนี้นะครับล้อ9ครึ่ง10ครึ่งนะครับอะแดปเตอร์นิ้ว2นะครับหล่อเฟี้ยวลงตัวนะฮะ ก็ใครสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ หรือสอบถามมันก่อนได้นะครับ อยากได้สเต็ปแบบไหน อยากหล่อๆแบบนี้นะครับ จบที่นี่ได้หมดเลยนะฮะ NRS Shop จัดให้นะครับ นี่เป็นไง เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ทรงถูกใจแน่นอนนะครับ อยากได้ทรงไหนบอกได้เลยนะ จัดการให้ได้หมด นะครับผม ก็สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ NRS Shop ของเรานะครับ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ